สวัสดีค่ะ มา ป่านี้มาเดินป่านี้เป็นป่าแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ จะเดินหาขอนที่เคยเจอนางรมเยอะๆนะคะ แต่จำไม่ได้ แล้วก็จะไปจุดที่มี บัวบกเยอะๆ ก็จำไม่ได้อีก จุดดอกไม้เยอะๆ ก็จำไม่ได้อีก พอเดินมาแล้วมามองเห็นลูกเขียวๆเนี่ย มันไม่มีต้นอยู่ตรงจุดนี้นะ ถ้าหากว่ามีคนเอามาโยนก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ มันจะต้องมีต้นอยู่ตรงนี้สิ ถึงมีลูกมากมายอ่ะ มันเป็นลูกที่กินได้ค่ะ แต่จำชื่อไม่ได้จริงๆ มันจะมืดก่อนแล้ว จะเดินหาขอนเห็ดแล้วก็เวิ้งบัวบกก่อนนะคะ หลายจุดยังไม่เกิดนะเนี่ยค่ะ ที่ไปดูจุด ที่ ที่เคยเกิดก็ยังไม่เกิด ดอกไม้ก็เหมือนกันค่ะ ยังไม่เกิดเลย ถ้าไปเกิดอยู่ใกล้ๆน้ำเนี่ย ก้านน่ะจะยาว อันนี้ ก้านยาวสุด อากาศเย็นก็เลยทำให้ กรอบ เก็บอย่างนี้เลย ดึง คิดว่าอีกสองอาทิตย์อ่ะมันจะเยอะ เออ อันนี้ดึงอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้ ติดมานี่ค่ะ ถ้าบัวบกบ้านเรามันเป็นเถา อันนี้มันมันไม่เป็นเถามันเป็นต้น เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ถอนอีกสิ เนี่ยอึ๊บนั่นค่ะ นี่ ยังมีไม่มากค่ะ เท่านี้ นี่ เลยถอนไม่สวยนะคะไม่ว่ากันนะเพราะว่าต้นมันเล็กมากค่ะ นี่น่าจะ ใบยาวหน่อย นี่ค่ะ เธอไปอีกหน่อยนึง นี่ ใบยาว ต้องไปตรงจุดที่อยู่ใกล้น้ำ ก้านมันจะยาวมาก นี่ นี่ก็ยาว เก็บไว้ กินกับซุปหน่อไม้ น่าจะอร่อย ย้ายมาทางนี้ นี่ค่ะ นะคะ มันเหมือนผัก ที่อยู่ในน้ำนะโหดูก้านยาวๆ ผักที่อยู่ในน้ำใบแต่ใบมันจะเป็นกลมๆคล้ายๆใบบัวแต่ใบเล็กๆอ่ะกินกับซุปหน่อไม้อร่อยมากเลยอ่ะ ผักอะไรก็ไม่รู้ ต้องรีบเก็บก่อนที่จะมีดอก เพราะถ้ามีดอกแล้ว ตำราบอกว่ามันจะดูดสารพิษ ในดิน โอ้อันนี้ก็ยาวยาว นี่ค่ะ ไปเก็บกออื่นบ้าง นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บกออื่น นี่ เดินกลับมาอีกทีเอ๊ะดอกไม้หายไปไหนหมด ที่ไหนได้อ่ะ พออากาศเย็น ตอนเย็นดอกไม้ ที่สีม่วงๆค่ะหุบ เนี่ย ดูสิหุบ เดี๋ยวจะเก็บบัวบก มันจะเก็บยากค่ะเพราะว่า ต้นมันเล็กมากอ่ะ โหยเก็บไม่ได้แล้ว มันสั้นมากค่ะ ไว้รออีก ตรงจุดเนี้ยสั้นมาก มันสั้นมาก เอ๊ะเก็บไม่ได้ค่ะสั้นไว้รออาทิตย์หน้า โอ้โหเพิ่งจะรู้นะเนี่ย ว่าดอกไม้เนี่ย ตอนเย็น พอพระอาทิตย์ลับฟ้าดอกไม้ก็จะหุบ